ก็มีกวาง
ไหนกวางลูก
ก็มีแคะ
ฮะ
ก็มีกวางด้วยไง
ไหนกวางอ่ะ
นี่ไง
วัว
ใช่
<laughs>
อันนี้เป็นหมอน
เมื่อกี้ขายร้านอะไรนะ
พิมพ์ช็อป
กิฟต์ช็อป
ใช่
<laughs>
อันนี้เป็นลูกตาค่ะ
ขายเท่าไหร่คะ
มันเป็นแหลมๆนะ
อะไรแหลมๆมา
นี่ไงอันนี้
พวงมาลัยลูก
บุมขอคุณยาย
อือหือ
คุณยายดีใจ ก็มีต้นไม้ ก็มีเท้ามัน ก็เขามันหลับ แล้วก็หมวกเขา
อือหือ
ก็เริ่มที่แม่ซื้อมาให้จันโน
อือหือ
น่ารักมากๆเลย
<laughs>
นี่ก็มีหมู
อู้
อุดอุดอุด
<laughs>
ทำกัน ก็มี อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
มันไม่รู้เหมือนกัน
ไหนแม่ จระเข้หรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ
ว้าวโหอึ
<laughs>
โอเคค่ะ นี่เป็น
ไหนโนบอกกดไลค์กดแชร์สิ ไหนลองพูดสิ
กดไลค์กดแชร์ กดแชร์ช่องเราด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
<laughs> ชมอะไรคะ
ชมหมอนกันเลย
<laughs> พูดชัดๆดิ เมื่อกี้พูดว่าอะไรมั่ง พูดชัดๆหน่อย
จะน้อยหรอก
เออหลับแล้วเหรอโอ้ไม่หลับเร็วจังเลยอ่ะ ฮะ อ่ะน้ำมัน bye bye ก่อนเลย bye bye กล้องก่อนถ้าหลับแล้วอ่ะ โอ้ยคุณโนทำไมชอบตดอ่ะ คุณโนตดแตกแล้วเหรอ คุณโน คุณโนเป็นแม่ค้าตดแตกเหรอ
เปิดเลย
<laughs> อย่างนี้ทุเรศนะ ตดตัวโชว์กล้องได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> เอาเร็วเร็วจะไปแล้วต้องพูดว่าอะไรมั่ง เวลาจะปิดช่องต้องพูดว่าอะไรบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า ก็เมื่อกี้สโนยังพูดอยู่เลยอ่ะ
ไม่ ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วไหนเมื่อกี้บอกแล้วว่ากดไลค์กดแชร์ไง
กดไลค์กดแชร์เราด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
<laughs> จะ bye bye แล้วจะชมอะไรล่ะ bye bye
บายบาย
หันมามองกล้องให้ดิ จุ๊บ
พัก
จุ๊บ จุ๊บด้วย ไม่เอาไม่เอาห้ามเล่น ห้ามเล่นเดี๋ยวไฟดูด มา มา มานี่ มา bye bye กล้องก่อนเร็ว
เอาทั้งหมดเลย ติ๊กติ๊กตอกติ๊กตัก ยังนี้ยังนี้
bye bye กันดิเร็วจะวางแล้ว
บายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>